คะหลังจากที่หลายพื้นที่ทั่วประเทศค่ะมีการก่อสร้างเส้นทางจักรยานเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับนักปั่นนะคะแต่เมื่อมีการเปิดใช้งานจริงก็พบว่าหลายจุดนะคะที่ไม่สามารถใช้งานได้เพราะว่าติดปัญหาต่างๆค่ะหนึ่งจุดที่มีปัญหามาอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือเส้นทางจักรยานที่บริเวณสวนจตุจักรนะคะแต่สาเหตุจะเป็นเพราะอะไรไปติดตามกับคุณจิราพรกันค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของทั้งคนที่ขี่รถจักรยานแล้วก็ผู้ที่ขี่รถจักรยานยนต์ในจุดนี้ด้วยนะคะ บางคนบอกค่ะว่าอยากจะให้ยกเลิกช่องทางจักรยานในจุดนี้ไปเลย เพราะว่าตั้งแต่การก่อสร้างเริ่มต้นขึ้นมานะคะ ก็ทำให้การจราจรติดขัดเป็นอย่างมาก แต่เดี๋ยวยังไงไปติดตามรายละเอียดกันนะคะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะในช่วงตรวจสอบรอบกรุงค่ะสำหรับอาทิตย์นี้เราจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบกันกับทางจักรยานโดยรอบสวนจตุจักรยาวไปถึงสวนรถไฟค่ะทางจักรยานในจุดนี้นะคะมีปัญหาเกิดขึ้นมานานเนื่องจากมีรถจักรยานยนต์เข้ามายึดครองพื้นที่ทางเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะแก้ไขแต่ก็แก้ไขไม่ได้นะคะทางทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบว่านอกจากรถจักรยานยนต์แล้วค่ะก็มีรถยนต์แล้วก็รถเข็นขายของเป็นจำนวนมากค่ะวันนี้เราจะไปรับฟังความคิดเห็นของทั้งสองฝ่ายนะคะทั้งผู้ที่ขี่รถจักรยานและผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ค่ะเนื่องจากพวกเขานั้นบอกว่าในจุดนี้ค่ะสร้างปัญหาให้กับผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์เป็นจำนวนมากรวมถึงไปดูกันค่ะว่าทำไมเขาถึงจะต้องเข้ามาใช้ทางจักรยานในจุดนี้ไปติดตามกันเลยนะคะ ในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีทางจักรยานจำนวนมากที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นช่องทางพิเศษสำหรับจักรยานโดยเฉพาะ แต่ทุกพื้นที่เผชิญปัญหาเดียวกันคือรถชนิดอื่นๆมักจะใช้เส้นทางร่วมด้วย ทางจักรยานรอบสวนจตุจักรก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ประสบปัญหาดังกล่าวสุรศักดิ์สุไลมานประชาชนที่ขี่จักรยานบนเส้นทางนี้เกือบทุกวันบอกว่าตนรู้สึกคุ้นเคยกับรถจักรยานยนต์รถเข็นขายของและคนเดินเป็นอย่างดีเพราะต้องเจอทุกครั้งในช่องทางจักรยานตนทำได้เพียงแค่ชะลอความเร็วและระมัดระวังเท่านั้น
มีทั้งจักรยานด้วยคนเดินนิดหน่อยแล้วก็ มอเตอร์ไซค์ เพราะบางทีก็ มอเตอร์ไซค์มีทั้งนิสัยดีก็มีนิสัยแบบแย่ก็มี แบบเราขี่มาเลนเราอย่างเงี้ยครับ เขาก็ขี่มาเหมือนเลนเดียวกับเราแต่เขาไม่หลบ ทั้งที่เราขี่มาถูกต้องนะครับอยากจะให้เป็นเลนจักรยานไปเลยครับ ก็คือแยกระหว่างมอเตอร์ไซค์กับจักรยานออกไปเลย จะดี เพราะว่าคนตั้งแต่สร้างมาเนี่ยผมว่าคนขี่จักรยานเยอะ กล้าออกมาขี่ข้างนอกเยอะครับ
ด้านความเห็นของผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์กลับเป็นไปในทางตรงกันข้าม โดยบอกว่าทางจักรยานดังกล่าวไม่มีผู้ใช้งาน มีเพียงแต่คนเดิน และยังทำให้เกิดการจราจรติดขัด เพราะถนนเส้นนี้มีขนาดเล็กอยู่แล้ว
ทางจราจรมันแคบลงครับการไปมาก็ ลำบาก มันแล้วทำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ไม่มีคนมา ปั่นด้วย นานๆจะเห็นดี วันนี้ยังไม่เห็นถึง2 คันเลย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นที่จอดรถเลยก็ ลำบากกว่าครับลำบากที่เราไปมา เราเคยไปปท4-5 นาทีอย่างนี้ก็ ร่วม10 กว่านาทีจะไปกลับได้บางทีก็เป็นชั่วโมง ถ้าเจอเทศกาลรถติดมากๆเลยนะ ก็มีมาไล่บ้างมีเทศกิจทหารตำรวจ ก็เคยมา แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยเห็นมาแล้ว
ถึงแม้ว่าจะมีการแก้ไขด้วยการนำแบรีเออร์มาปิดกั้น แต่ก็ยังมีรถจักรยานยนต์จำนวนมากที่เข้ามาขับขี่ หรือบางครั้งรถยนต์เข้ามาจอดเต็มผิวทางจักรยานบ้างก็มี อย่างไรก็ตามป้ายเตือนไม่ให้ลุกล้ำทางจักรยานนั้น มีให้พบเห็นตลอดแนว แต่ผู้กระทำความผิดกลับเลือกที่จะมองข้าม ปัญหานี้คงต้องอาศัยทั้งจิตสำนึกและการกวดขันที่เข้มข้นมากขึ้น จิราพรคูหาการถ่ายภาพและรายงาน คุณผู้ชมคะทางเจ้าหน้าที่ค่ะได้ดำเนินการตักเตือนแล้วก็จับกุมผู้กระทำความผิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็ดูเหมือนว่าปัญหานี้ค่ะ ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้เลย ทางเดียวที่จะสามารถดำเนินการได้ค่ะ ก็คือผู้ที่ขับขี่นั่นเองที่ไม่ควรจะรุกล้ำเข้าไปในช่องทางของจักรยานค่ะ และทั้งหมดก็คือช่วงตรวจสอบรอบกรุงที่มีมาฝากในวันนี้นะคะ
เห็นว่าจากการลงพื้นที่ไปตรวจสอบ ถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมาอยู่ในพื้นที่ก็จะไม่มีผู้กระทำผิดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็อาจจะมีการเพิ่มเวลาลงมาตรวจตราให้ถี่ยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ และทั้งหมดก็คือช่วงตรวจสอบรอบกรุงที่มีมาฝากในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันจิราพรคูหาการลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ